โรควินาสายปริตังพรูทะมังคะลัง
มาทิยามิ สุรา เม รยะเวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิขา ปะทานิ สีเรนะสุขติ ยา สีเรนะนิพุติ ยันติ ตัสมา
ทุกขวินาสายปริตังพรูทะมังคะลัง วิปติปฏิภา
จันโท ปันนรโสยถา มณิโชติ วิ วัจจันตุสัมภโร โค
เทวเทวดามาเลย มาเลยมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย โอเค
และในช่วงเย็นนะครับจะมีพิธีสำคัญอีกวาระหนึ่งนะครับพิธี ประจำจังหวัดระยองนะครับ วุฒิสมพงศ์นะฮะทั้ง เป็นในการพิธีที่รับพระราชทานที่ห้านะครับ วางที่เมืองทุ่งทองจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลนะครับในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็พร้อมกันนะครับที่ ทุกหน่วยงานนะครับและเวลา สิบเก้านาฬิกานะท่านประธานจะถึงบริเวณพิธีนะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับก็จะเริ่มพิธีสำคัญนะฮะในช่วงของ การถวาย นะครับพระสักการะของท่านประธานในพิธีนะฮะพร้อมทั้งกล่าวคำถวายราชสักการะและจุดเทียนไฟถวายพระพรชัยมงคลนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนในส่วนของช่วงโกทินทารามและวัดภูเกตนะครับทั้งแปดวัดนะครับ ขอบคุณในส่วนของสำนักงานของพระสังฆาธิการนะครับเถระในการประกอบพิธี นะครับ เจริญพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ในพิธีสำคัญในวันนี้นะครับ
อะไรของนาง
นับถอยหลังเลยใช่ไหมครับ
เออนับถอยหลังลันนาแล้วเอาเรา อ่าทำ เงินออกให้หมดก่อน สาธุพระคุณเจ้าท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ค่ะ
นี้เป็นที่ทราบดีนะครับ ปี สามนะครับ
ไม่เอามารวมนี่ก็ได้วะ
จัดได้อีกครั้งนะครับกระทรวง
ไหนเนี่ยที่เดียว
นะครับ การจัดงาน วันแรก
ตรงนี้มันขาดต่อ
ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คณะกรรมการแม่ ที่ นะครับ แต่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่ง ได้มีรางวัล ราชนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะครับ ให้เป็นวันแม่